ทุกคน อร่อยจนหยุดกินบ่ได้ค่ะ หอมหวานหอมใบเตย สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮามาเฮ็ดรากบัวเชื่อมนะคะทุกคน แม่เล็กเฮ็ดรากบัวเชื่อมหอมหอมหอมใบเตยค่ะ แล้วก็ หวานฉ่ำลุกคลิกลุกคลิกลุกคลิก <laughs> รากบัวลุกคลิกลุกคลิกนะคะทุกคน มาค่ะ อันดับแรกเลยก็สิล้าง รากบัวก่อนนะคะเนาะล้างกับน้ำเกลือ บางคนก็ใส่บักนาวก็ได้เด้ค่ะ ให้ยางมันออกเนาะอันนี้เล็กก็ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะใส่น้ำเกลือล้าง เรียบร้อยแล้ว ถ้าผู้ใดมีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปต้มน้ำนำก็ได้เด้อค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ ให้ในน้ำต้ม มันมีความหอมของกลิ่นใบเตยนำเนาะแม่เล็กมีใบเตย แม่เล็กก็เลยสิพับใบเตย มัดใบเตยลง ต้มในน้ำต้ม รากบัวนะคะ นะแม่เล็กมัดเรียบร้อยแล้วมัดง่ายๆไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ในน้ำต้มนะคะ อันนี้เล็กต้มไฟกลางๆอุ่นๆเนาะ ใส่ใบเตยลงไป น้ำตาลแล้วแต่ความสมัครใจในการความหวานบ่หวานนะคะทุกคน <laughs> แม่เล็กก็ชอบหวานแม่เล็กก็ใส่น้ำตาลสัก3ช้อนโต๊ะเลยค่ะ เนี่ยของแม่เล็กเนาะ แต่เฉพาะน้ำตาลเด้อค่ะ แล้วก็เล็กก็ใส่น้ำตาลบักพร้าวนำเนาะช้อนหนึ่ง เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็น้ำตาลบักพร้าวมันสิกลมกล่อมเนาะค่ะ แล้วก็มันก็สิออกสีน้ำตาล หลังจากที่เราเคี่ยวไปโดนๆแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะของเล็กมันบ่ทันได้เดือดแต่มันก็อุ่นๆแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราก็เคี่ยวน้ำตาลไปจักหน่อยให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้น้ำตาลละลายเข้ากันกับน้ำก่อนเนาะ อันนี้เราก็ใส่ไฟกลางนะคะเนาะบ่ต้องไฟแรงเด้อพี่น้องเด้อ เล็กใส่ไฟกลางๆก่อนเนาะ โอเค น้ำตาลเราละลายเรียบร้อยแล้ว เล็กก็ใส่รากบัวลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย เล็กมีรากบัวแค่นี้เนาะบ่หลายเนาะ เฮ็ดกินกะว่ามื้อเดียวสองมื้อหมดค่ะ <laughs> กินบ่หมดเอาแช่ตู้เย็น เอาใส่ขวดโหลไว้ก็ได้เด้อค่ะทุกคน ปกติเล็กเฮ็ดแค่นี้ค่ะ แล้วก็กินแค่2ครั้งก็หมดแล้วค่ะ2มื้อก็หมดแล้วค่ะ เล็กก็สิเอาอันเชื่อมเสร็จแล้วเล็กก็สิมาใส่บางทีก็ใส่น้ำแข็งกินนะคะเนาะหลังจากเชื่อมหวานๆเนาะเราก็ใส่น้ำแข็งกิน แต่ว่าตอนนี้เล็กบ่สบายเล็กก็บ่ใส่น้ำแข็งเนาะค่ะ ก็กินเป็นรากบัวเชื่อมธรรมดาเนาะค่ะเนาะ นี่เราก็ต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะมีฟองก็เอาฟองตักฟองออกด้วยค่ะพี่น้อง ตักฟองออกนะคะ นี่เราก็ปล่อยต้มไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ใช้เวลาในการต้ม ประมาณ1 ชั่วโมงเลยก็เอาใบเตยออกค่ะเอาใบเตยเลยก็เอาแค่ความหอมมันเฉยๆเนาะ พอต้มใบเตยเรียบร้อยแล้วเลยก็เอาใบเตยออกเนาะได้ความหอมของใบเตยแล้ว เนี่ยค่ะ เอาใบเตยออกได้เลยเพราะว่าเราเอาแต่ความหอมของใบเตย หอมหอมค่ะทุกคน เสร็จแล้วเลยก็ปล่อยต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ อีกชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง นะคะแล้วแต่ความชอบของเฮานำค่ะเล็กก็ชอบบ่ต้องเชื่อมหวานแห้งเนาะค่ะเนาะ เล็กก็เอาน้ำตาลสีแล้วแต่เฮาสิเอาเด้อค่ะถ้าเฮาอยากได้สีน้ำตาลเข้มเฮาก็ ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะเชื่อมต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าเล็กเอาแค่นี้พอค่ะบ่เอาให้มัน น้ำตาลแห้งเนาะ เล็กเอาพอดีกรุบกริบกรุบกริบเนาะทุกคน เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย พักไว้ให้อุ่นๆก่อนเด้อค่ะบ่ให้มันร้อนแห้ง <laughs> หอมๆค่ะทุกคน รากบัว พี่น้องแซ่บแซ่บ หวานหวานแล้วก็เหนียวกรุบๆของรากบัวนะคะแล้วก็
ประโยชน์ของการดื่มน้ำรากบัวก็มีหลายอย่างเด้อค่ะเนาะ
หอมใบเตยเนาะค่ะ สุดยอด
แก้ร้อนใน บำรุงเลือดทำให้ความเพิ่มความสดชื่นนะคะเนาะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ
อร่อยจนหยุดกินบ่ได้ค่ะ
แล้วก็ช่วยขับเสมหะดับพิษร้อนแก้พิษไข้
หอมหวานหอมใบเตย
แก้ท้องร่วงก็ได้บำรุงสมอง แล้วก็ช่วยชูกำลังนำ แก้อาการอ่อนเพลียนำด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยเสริมสร้างอนุมูลอิสระให้แก่ร่างกายด้วยนะคะ นะคะทุกคน สรรพคุณเขาหลายอย่างมากเลยค่ะ